มันแบบเป็นรองเท้าที่อยู่มาหลายทศวรรษแล้วอะ Adidas Predator สิบเก้า Plus ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง IRON ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าสตั๊ด Adidas Predator สิบเก้า Plus นะคะ หรือบางคนเรียกว่า Adidas Predator สิบเก้า บวกนะคะ เราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นรองเท้ามือสองนะคะ ไม่ใช่รองเท้ามือหนึ่ง แต่ว่าเราอะซื้อมาใช้งานจริงๆนะทุกคน แล้วก็รีวิวจากความรู้สึกที่ได้ใช้งานจริงๆนะทุกคน เราซื้อมาจากร้านใน Facebook นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ชื่อว่าประจักษ์สาขาสองนะคะ ก็ search ไปใน Facebook ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้นะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นตัวท็อปของเด็กนะทุกคน มันจะไม่เหมือนตัวธรรมดาตรงที่หนึ่งเลยคือมันจะไม่มีเออไม่ไม่มีตรงเนี้ย ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นเกาะอีกชั้นหนึ่ง เป็นเกาะแข็งๆ แล้วก็ตรงนี้มีสกรีนคำว่า Predator เอาไว้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่มีเพราะว่าเป็นตัวท็อปท็อปสุดของเด็กเหมือนกันนะทุกคน ก็มาพูดถึงตัวรองเท้ากันต่อดีกว่านะทุกคน รองเท้าอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ Adidas เนี่ยได้ทำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าที่ Adidas กลับมาทำเนี่ยเหมือนจะเป็น Adidas สิบแปด นะ Predator สิบแปด ก็กลับมาทำใหม่เนื่องจากทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวนะ ตอนนั้นเหมือนจะทำ Adidas แปด นะขึ้นมาแทน แล้วก็เลยกลับมาทำ Predator สิบแปด อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็น สิบเก้า นะทุกคน แต่ว่าหน้าตาเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับ สิบแปด มากนะดูดิ มันจะต่างกันแค่เกาะกันส้นข้างหลัง Predator สิบแปด เนี่ยจะไม่มีนะคะ แต่ว่า สิบเก้า เนี่ยจะมีเราก็เลย เออซื้อ สิบเก้า มาเลยละกัน แล้วก็รองเท้า Predator สิบเก้า พัดคู่นี้นะคะ ก็เป็นรองเท้าระดับตำนานที่ Adidas เนี่ยทำออกมาให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเตะสมัยใหม่นะคะ ที่เน้นทั้งการคุมเกม การผ่านบอล และการทำประตูที่เฉียบขาดนะคะ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าสาย control อยู่แล้วเนาะ มันก็จะมีอ่าควบคุมเกม จ่ายบอลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเรามาดูสองข้างกันดีกว่านะทุกคน ข้างเดียวเดี๋ยวมันจะแบบเคว้งๆหน่อย นี่นะคะทุกคน ก็ เป็นแบบแปลกแหวกแนวมากเลยนะ แบบทำให้แบบว่ามีความแบบทันสมัยมากขึ้นอะ ผิดกับแบบว่า Adidas ตัวเดิมเลยนะ Adidas ที่เราคุ้นตาเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบที่มันจะมีแถบปั่น แถบปั่นอยู่ตรงนี้นะ อันนี้แบบโอ้โห มาเป็นครีบเลยอะดูดิ แล้วก็มาดูกันที่ตัวรองเท้าดีกว่าทุกคน ตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมีการใช้วัสดุ Primeknit นะ Primeknit อยู่ตรงไหน Primeknit เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นส่วนที่เป็นผ้าถักนะคะ เหมือนมันจะมีคำว่า Primeknit อยู่นะ นี่นะทุกคน Primeknit Primeknit เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่เป็นข้อนะคะ มีทั้งตัวรองเท้าเลยนะทุกคน Primeknit ของทาง Adidas เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่กระชับเท้าพอดี ตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงปลายเท้านะคะ มาดูในส่วนที่เป็น upper กันต่อนะทุกคน upper ของ Adidas เนี่ยก็จะเป็น Control Skin นะคะ Control Skin ช่วยอะไร Control Skin เนี่ยมันจะช่วยให้เวลาเราเลี้ยงบอลเนี่ยมันจะติดเท้ามากขึ้นนะ แล้วเวลาเราจับบอลส่งบอลอะไรเนี่ยมันจะทำได้ดีมากขึ้นนะคะทุกคน Control Skin มันจะอยู่ตั้งแต่ตรงนี้นะทุกคน ตรงที่เอาเป็นว่า Control Skin ถ้าเราจับตรงไหนแล้วมันเหนียวๆเนี่ย ก็คือตรงนั้นก็คือ Control Skin นะ ก็คือแทบจะทั้งตัวรองเท้าเลยอะทุกคน จะอยู่ส่วนที่เราแบบโดนบอลมากที่สุดก็คือตรงที่เราใช้ทัชบอลที่เราเลี้ยงบอล หรือแม้แต่ตรงที่เราปั่นโค้งเนี่ยก็คือ Control Skin นะทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นแบบว่าคีบๆขึ้นมา เราเรียกแบบว่าคีบๆเลยนะ แต่มันจะเหมือนคีบจริงๆนะทุกคนดูดิ ก็ตรงคีบๆมันก็จะแบบว่าให้ความรู้สึกที่เป็นนักล่ามากขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็แถบปั่น ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับ Predator ก็คือแถบปั่นนะคะ เอาไว้ปั่นไซส์โป้งได้ ปั่นไซส์ก้อยก็ได้นะทุกคน สังเกตง่ายๆแถบปั่นมันก็จะอยู่ตรงขีดแดงๆนี่แหละทุกคน ขีดแดงๆก็คือแถบปั่นนะคะ แล้วส่วนที่เป็นตรงนูนๆขึ้นมาแบบนี้ ที่เป็นคีบๆเหมือนกัน ก็คงจะใช้เลี้ยงบอลเอาไว้ช่วยในการเลี้ยงบอล ให้บอลติดเท้าเรามากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะช่วยจับบอลอะไรด้วย จับบอลด้วยหน้าเท้าอะไรอย่างนี้ แล้วความรู้สึกที่เราได้เอาไปลองใส่มาเนี่ย ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย คือมันรู้สึกแบบ เออใส่สบายมากเลยนะ ปกติเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่ชอบแบบวัสดุสังเคราะห์หรือแบบอะไรก็ตาม เราจะชอบแบบเป็นหนังแท้หนังจิงโจ้อะไรอย่างนี้มาเลยนะ ที่มันนุ่มๆอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนเท้าบานแล้วพอใส่พวกหนังสังเคราะห์อะไรเงี้ยมันจะบีบเท้าใช่ปะ แต่ว่า Predator คู่นี้เนี่ยมันจะแบบมันจะไม่บีบนะ เออ มันจะไม่บีบ เราเคยแบบว่าใส่รองเท้าแล้วแบบว่ามันบีบอะ บีบจนเจ็บเท้าเลยอะ ตอนแรกก็แบบคิดว่า เออ รูปทรงมันแบบว่าเรียวๆ เห็นว่าทุกคน รูปทรงมันเรียวๆ มันจะบีบเท้าเราไหม เออ ไม่บีบ ดีมากเลยนะทุกคน แบบชอบมาก มันจะเวลาใส่เนี่ย มันจะไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนหนังสังเคราะห์นะ มันจะให้ความรู้สึกแบบ แบบมันนุ่มอะทุกคน ต้องไปลองใส่กันแล้วนะทุกคน คู่นี้ต้องไปลองแล้ว แล้วก็เวลาเราจับบอลอะไรเนี่ย มันดีจริงไหม มันดีจริงๆนะทุกคน อันนี้แบบไม่ได้โม้นะ คือเราไปลองใส่มาแล้วจริงๆ แล้วก็แบบว่าเรื่องอย่างนี้มันก็อยู่ที่ฝีมือกันด้วย ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหรองเท้าดีแล้วเราจะแบบเออเล่นบอลดีขึ้นมาทันที แล้วก็ต้องแบบว่าฝึกฝนตั้งใจซ้อมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคู่นี้เนี่ยมันไม่ได้บีบเท้าเราเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น ผ้าถักด้วยเนาะ มันก็เป็นผ้าถักมันก็จะยืดหยุ่นด้วย คนเท้าเรียวเท้าบานเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าบานมากๆเนี่ยแบบว่าโอ้โหบานแบบบานสุดๆบานมากๆเนี่ยแนะนำให้เพิ่มประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะ แต่ว่าถ้าแบบเท้าบานไม่มากเหมือนเราอะเราก็เท้าบานนะ แต่ว่าไม่ได้บานมากขนาดนั้นก็ใส่ได้นะคะ คู่นี้ ใส่ได้ใส่ตรงไซส์เลย แล้วคะแนนที่เราให้เนี่ยเต็มสิบเนี่ยให้ประมาณ เก้าจุดห้า นะคะ เพราะว่า เออเวลาใส่เนี่ยว่ายากแล้ว เวลาถอดเนี่ยยากกว่าเดิมอีก ก็คือแบบว่ามันด้วยความที่มันเป็นหุ้มข้อด้วยนั่นแหละ แล้วมันก็เลยแบบอาจจะมีแบบว่าใส่ยากบ้างนะคะ รวมๆเนี่ยถือว่าชอบนะคะ ถือว่าชอบมาก สมกับที่เป็นรองเท้านักล่าสายพันธุ์ใหม่นะคะ เพราะว่าเป็น เจเนเรชันที่ใหม่นะคะ แต่ว่ามีรุ่นที่ใหม่กว่าอีกก็คือ Adidas Predator ยี่สิบ กับ Predator Flex ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ อันนี้ก็ยังใส่ได้นะ ยังใส่ได้ ถือว่ายังไม่เก่ามาก ถือว่ายังโอเคอยู่ ออกแบบมาสำหรับนักเตะสายพันธุ์ใหม่จริงๆ ทุกคน รูปทรงสวยงาม ถ้าการดีไซน์เนี่ยเต็มสิบให้สิบเลยนะ แต่ที่รวมๆเนี่ยให้หักไป ศูนย์จุดห้า เนี่ย เพราะว่ามันใส่ยากนั่นแหละ เออ แล้วเราก็เกือบลืมบอกเลยทุกคน ข้างหลังตรงนี้สงสัยว่าเอาไว้ทำอะไร หลายๆคนน่าจะเดาออก มันคือเกราะกันส้นนะคะทุกคน เวลาแบบว่าเราโดนเข้าปะทะจากด้านหลังเนี่ย มันก็จะช่วยป้องกัน ป้องกันเอ็นร้อยหวายของเราได้ด้วยนะคะทุกคน มันก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็ให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูเป็นตัวเลือก ดูเป็นแนวทางในการซื้อนะคะ ยังหาซื้อได้ไหม ยังหาซื้อได้อยู่ค่ะ ทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสอง ยังหาซื้อได้ แต่ว่าบางไซส์เนี่ยอาจจะไม่มีแล้วนะคะ ก็ต้องหาดูหลายๆร้านนะทุกคน แต่ที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือมีไซส์เรานะ เป็นรองเท้ามือสอง ก็ไปอุดหนุนพี่เขาเยอะๆนะคะ พี่เขาก็บริการดีมาก แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย